ถ้าเราอยากเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้เก่งๆนะครับ ลองฝึก หนึ่งร้อย นาทีดู หรือประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที ต่อวันนะครับ วิธีฝึกนะครับ ให้เราเลือกท่าที่เราชื่นชอบเลย ท่าสับขาหลอก ท่าดึงบอลหลอก โยกหลอก ท่าซีดานเทิร์น โยฮันคราฟ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาท่าที่เราชื่นชอบมา ฝึกท่านั้นท่าเดียวเลยนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย นาที หรือประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ ให้เราฝึกท่าที่เราชื่นชอบนี้นะครับ ทำซ้ำไปซ้ำมา จนเกิดความชำนาญ เกิดความคล่องเลย ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยนะครับ เราก็พักสักครู่หนึ่ง แล้วก็ฝึกต่อ สิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับ คือพยายามฝึกฝนทักษะนั้นซ้ำๆ ท่าทางการเลี้ยงที่เราชื่นชอบนั้นซ้ำๆ เป็นเวลา หนึ่งร้อย นาที นี่คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำได้แล้ว เราจะพบว่าเรามีความคล่องมากขึ้น ส่วนใครที่ฝึกแล้วรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น มันชำนาญมากขึ้นนะครับ ให้เราเพิ่มความเร็วมากขึ้น แล้วฝึกท่านั้นซ้ำๆ ตอนฝึกตอนแรกนะครับ ก็เริ่มจากอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องขยับไปไหน บอลอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วเราก็ทำท่านั้นซ้ำๆไปซ้ำๆมาอยู่กับที่ พอเราชำนาญขึ้นแล้วนะครับ ให้มีการเคลื่อนที่ของลูกบอลด้วย อาจจะแตะบอลไปข้างหน้า แล้วสับขาหลอก แตะ แตะบอลไปด้านข้าง แล้วสับขาหลอก หรือเลี้ยงบอลไปข้างหน้า หยุดบอลแล้วสับขาหลอก แบบนี้นะครับ เมื่อเรารู้สึกชำนาญ รู้สึกมั่นใจแล้ว ให้เราเพิ่มความหลากหลายเข้าไป ฝึกแบบนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นแน่ เราสามารถนำไปใช้เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ดีมากขึ้น พยายามมีสมาธิตั้งใจจิตใจจดจ่อกับการฝึกนะครับ แล้วผลลัพธ์จะดีขึ้น เพราะหลายคนนะครับ อาจจะฝึกเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มาดีแล้ว แต่ว่าฝึกไม่มากพอ ฝึกไม่เร็วพอ ฝึกไม่หนักพอ หรือว่าแบบฝึกวันหนึ่งแล้วก็พักไปเป็นสัปดาห์แบบนี้นะครับ มันก็ขาดความต่อเนื่อง ทำให้เวลาที่เราเอาไปใช้ในสนามจริงเนี่ย มันเกิดความไม่มั่นใจ มันอาจจะช้ากว่าคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้อาจจะแบบเก่งกว่านะครับ แล้วสิ่งที่เราฝึกมาเนี่ยก็อาจจะดีแล้ว แต่ว่ามันดีดีไม่พอที่จะ จัดการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ที่เร็วขนาดนั้น ดังนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกทักษะตรงนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ใช้ หนึ่งร้อย นาที หรือ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่ง่ายต่อการจดจำ แล้วก็มันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานมากพอ บางคนอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือว่า หนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมแนะนำไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย นาที แล้วร่างกายของเรานะครับ จะเริ่มจดจำในสิ่งที่มันฝึกซ้ำๆได้อย่างดีเยี่ยมมากขึ้น ถ้าเราฝึกถูกต้อง ถ้าเราฝึกด้วยความเร็วและมีความถูกต้องนะครับ เราจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมาก และเราสามารถนำไปต่อยอดกับท่าทางอื่นๆได้ เช่น สับขาหลอกปุ๊บ ล็อกบอลกลับหลัง สับขาหลอกปุ๊บ หยุดบอลแล้วดึงบอลกลับหลัง แบบนี้นะครับ เวลาเราเอาไปใช้ในสนามจริงเนี่ย ก็จะ ดีมากขึ้นทำให้เราเล่นฟุตบอลสนุกมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนทำให้ทุกคนเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ดีมากขึ้น